สวัสดีครับผมครูภานุมาศพงษ์เสงนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าครูตั้มก็ได้ครับ คุณครูอยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับกลุ่มการเรียนคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์นะครับ สิ่งที่นักเรียนทุกคนที่ต้องเข้ามาเรียนในกลุ่มการเรียนนี้ที่ต้องมีต้องเตรียมตัวก็คือ 1 พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์ที่ต้องติดตัวมาตั้งแต่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ย ต้องมีติดตัวมาเป็นอย่างดีนะความรู้ต้องแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็อยากให้นักเรียนเนี่ยเลือกในสิ่งที่ชอบ นะครับเข้ามาเรียนแล้วก็จะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ ต่อยอดได้ดีนะครับในอนาคตในการเลือกอาชีพ แล้วก็ในระหว่างที่เรียนเนี่ย โรงเรียนก็ในกลุ่มการเรียนเนี่ยก็จะมีอะไรให้ทำได้หลายอย่างครับเช่นการทดลองวิทยาศาสตร์ซึ่งวิทยาศาสตร์ในตอนม.ปลายเนี่ย ก็จะแยกออกเป็นหลายแขนงฟิสิกส์เคมีชีวะ โลกดาราศาสตร์อวกาศธรณีวิทยาอุตุนิยมวิทยา แล้วก็รวมไปถึงคณิตศาสตร์รวมไปถึงวิทยาศาสตร์การคำนวณนะครับซึ่งมันมีหลายแขนงวิชาในกลุ่มการเรียนนี้ ฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่ครูต้องการให้นักเรียนมีก็คือ 1 ในเรื่องของความรู้พื้นฐาน ทางด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์ย้ำนะครับว่าต้องมีพื้นฐานในด้านนี้ จากประสบการณ์นะครับที่คุณครูสอนในโรงเรียนนี้มาเป็นระยะเวลาประมาณ 9 ปีนะครับครูก็มีศิษย์เก่าเนี่ย มากมายที่จบออกไปเดี๋ยววันนี้นะครับจะมีพี่ๆศิษย์เก่านะครับเข้ามาเล่าประสบการณ์ที่เรียนในโรงเรียนของเรานะให้ฟังกันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตีการอภัยพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าหญิง กำลังศึกษาอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ตอนที่เรียนโรงเรียนนี้นะคะม.ต้นเรียนสาย gifted ค่ะ ส่วนของม.ปลายนะคะ ก็จะเรียนต่อที่สายวิทย์คณิตห้องธรรมดาค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะเรียนสายนี้นะคะ ก็คือความหลากหลายที่ เราจะไปต่อในคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอ วิศวะ เภสัช ทันตะ หรือว่าสถาปัตย์ค่ะ วิชาในการเรียนของสายวิทย์คณิตนะคะ เด่นๆเนี่ยก็จะมีฟิสิกส์ เคมี ชีวะ แล้วก็ คณิตพื้นฐานคณิตเพิ่มเติมค่ะ บรรยากาศในการเรียนนะคะ ก็จะมีการแชร์การทำข้อสอบ แล้วก็แบบฝึก แล้วก็จะมีการเรียนไปตามเนื้อหา แล้วก็มีการสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อสอบที่จะนำไปสอบเข้า แล้วก็เนื้อหาเพิ่มเติม จากอาจารย์ค่ะ เข้ามหาลัยแล้วได้ใช้เนื้อหาของม.4 5 6 หรือเปล่านะคะคำตอบคือได้ใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายสถาปัตย์ทุกคนคงคิดว่าสถาปัตย์ก็คงจะวาดรูประบายสี แต่ที่จริงแล้วเราจะต้องรู้ทั้งโครงสร้าง แล้วก็ ขนาดของวัสดุในการก่อสร้าง ทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นวิชาของฟิสิกส์แล้วก็มีการคำนวณของคณิตเพิ่มเข้ามาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรียนสายไหน ทุกสายสามารถไปต่อในมหาวิทยาลัย แล้วก็คณะที่เราชื่นชอบได้ทั้งหมดค่ะ อยู่ที่ว่าเราชอบและเราถนัดในสาขาแล้วก็คณะไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เดือนนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่2ค่ะ
พี่สองนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนคณะสถาปัตยกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปี2ค่ะ
พี่เพยนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่คณะเภสัชศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยมหิดลชั้นปีที่1ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกพี่สามคนนะคะ ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการเลือกเรียนสายวิทย์คณิตกันนะคะ
อย่างนี้ก็ต้องถามคำถามแรกเลยว่าทำไมแต่ละคนถึงมาเข้าสายวิทย์คณิตกัน
เริ่มที่พี่ก่อนเลยแล้วกันนะ ก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่เป็นคนชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มาก แต่ว่าพี่ไม่เก่งภาษาเลย พี่ก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะเรียนสายวิทย์คณิตค่ะ ซึ่งแต่ว่าพี่ขอแนะนำไว้ก่อนนะว่าคนที่จะเข้ามาเรียนสายวิทย์คณิตได้เนี่ยจะต้องมีพื้นฐานที่ดีพอสมควร แต่ว่าน้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามาเรียนได้เหมือนกันนะ เพราะว่าคนเราสามารถฝึกฝนกันได้
ใช่ค่ะ ส่วนนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีวิชาที่ให้เราได้ทำแลบได้ส่องกล้องได้ดูเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆนะคะ มันก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนพื้นฐานอย่างหนึ่งในที่เราสามารถนำไปใช้ในอนาคตได้จริงด้วยค่ะ แล้วก็เนี่ยวิชาที่เรียนสายวิทย์ใช่ไหมคะ มันก็จะแบ่งเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ ซึ่งน้องๆเนี่ยก็อาจจะกลัวว่ามันจะแบบมีความลึกแบบเรียนลึกเรียนยาก ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราก็สามารถที่จะแบบว่า ถามอาจารย์ได้ เราสามารถที่จะถามเพื่อนได้ มีถามนอกรอบอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบว่าสามารถที่จะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทางหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตต่างๆได้อีกด้วยค่ะ
จริงๆแล้วพอจบมาเนี่ยเราก็ได้อะไรมากเลยนะคะ จากโรงเรียนนี้ ก็อย่างพี่เดินก็
ใช่ค่ะ อย่างพี่ที่เรียนคณะแพทย์เนี่ยมันก็จะดูเป็นเหมือนสายสุขภาพที่ดูเหมือนโดยตรงนะ แต่มันก็จะเรียนเน้นในทางด้านของชีวะมากกว่านะคะ แล้วก็มีเคมีบ้างเล็กน้อย ส่วนฟิสิกส์เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่ ซึ่งน้องอาจจะคิดว่าแบบเรียนไปก็กลัวไม่ได้ใช้ แต่พี่คิดว่าการเรียนเนี่ยมันทำให้เราเหมือนเป็นพื้นฐานที่จริงๆแล้วตอนนี้น้องอาจจะยังไม่รู้ว่าน้องอยากจะเป็นอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าน้องได้เรียนแบบได้รู้ในสิ่งที่ชอบมันทำให้น้องอ่ะสามารถเลือกอนาคตได้แบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนกับตอนนี้อย่างที่เรียนคณะแพทย์เนี่ยก็จะมีให้ทำแลบอย่างเป็นส่องกล้องหรือว่าการ ผ่าร่างอาจารย์ใหญ่นะคะ มันก็จะแบบว่าได้ใช้ทักษะ skill lab ที่เราเคยฝึกฝนกันมาตอนมัธยมด้วยเหมือนกันค่ะ
ส่วนของพี่นะคะก็เราก็เรียนสถาปัตย์เราก็ไม่ได้มาด้านนี้มาด้านสายวิทย์คณิตหรือสุขภาพโดยตรงเราก็จะใช้คณิตศาสตร์และก็ฟิสิกส์ประยุกต์นะคะ มันก็ช่วยทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้นว่าเราจะไปทำอะไรในส่วนนี้ การเรียนมันจะช่วยทำให้เราได้เรียนรู้ต่างๆค่ะ
ถ้าสนใจในสายวิทย์คณิตเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกในสายนี้ได้ น้องๆอาจจะมีความกลัวว่ามันอาจจะเป็นทางที่ยาก แต่ว่าพี่เชื่อว่าน้องๆถ้าน้องชอบจริงๆเนี่ยน้องสามารถที่จะผ่านมันไปได้ มีอาจารย์มีเพื่อนๆที่จะคอย support น้องๆอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ ในส่วนผู้ปกครองนะคะ ก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนบุตรหลานของตัวเองนะคะ ก็เพื่อให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่ชอบ แล้วก็มีความสุขในการเรียนค่ะ ก็
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกพี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ